นี่เป็นพระพุทธเจ้าน้อยหรือว่าเจ้าชายน้อย หลังจากที่พระองค์นั้นได้ เป็นเทพบุตรที่ ดุสิตชั้นดุสิตแล้วก็ได้ พิจารณาปัญจโลหนะก็คือดูกาลดูประเทศดูทวีปดูตระกูลดูมารดา เมื่อครบบริบูรณ์แล้วจึงได้ ลงมาจุติสนธิในครรภ์ของนางสิริมหามายาเทวี มีพระเจ้าสุโธทนะเป็นพระสวามี เมื่อครรภ์ได้10 เดือนจึงได้เสด็จ นางสิริมหามายาเทวีจึงได้มีความประสงค์ที่จะเดินทางไป ประสูติการพระโพธิสัตว์อยู่ที่วัด ที่กรุงเทวทหะ ซึ่งห่างจากนี้ไป ห่างจาก ลุมพินีไป50 กว่ากิโลนะครับแล้วก็ ห่างจาก ลุกบิลพัสมาถึงลุมพินีก็29 กิโล นั่นก็มาถึงเวลาใกล้เที่ยงก็จึงได้ประสูติการพระโพธิสัตว์ ภายใต้ต้นสาละแล้วก็ได้เปล่งอาสภิวาจาว่าเราเป็นผู้เลิศที่สุดเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเป็นผู้เจริญที่สุด แล้วก็มือซ้ายชี้ลงไปข้างล่างว่าอายมันติมาเมชาติปุณพโวติ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายจะไม่มีภพมีชาติใหม่อีกแล้วนี่เป็นอาสภิวาจา หลังจากที่พระองค์นั้นได้สูติการแล้วก็ นางประชาบดีก็จึงได้ หลังจากนั้นมา7 วันนางก็จึงได้ สวรรคตก่อนจะสวรรคตจึงได้ให้ มอบลูกชายน้อยให้แก่นางประชาบดีโคตมีซึ่งเป็นน้องสาว นางประชาบดีก็จำใจที่จะ รับ ว่าเป็นน้องสาวก็จึงได้รับเลี้ยงดูมาแล้วก็ได้แต่งงานกับพระเจ้าสุโธทนะ มีบุตรด้วยกัน2 คนนะครับแล้วก็ นางก็ได้ดูแลเจ้าชายน้อยมาจนเจริญเติบโตมาแล้วก็16 ปีก็ได้แต่งงานกับนางพิมพารวิยโสธรา อายุ29 ปีก็เสด็จออกบวชนะครับวันที่ออกบวชก็คือวันที่ มีลูกชายเกิดขึ้นคือลาหุนจึงอุทานว่าลาหุลังแปลว่าบ่วง จากนั้นอายุ35 ปีนะครับก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ปฏิบัติพุทธกิจอยู่45 พรรษาอายุ80 ปีก็ปรินิพพานหรือเสด็จดับขันธปรินิพพานที่ กุสินารานครดังนั้นลุมพินีก็ มีเป็นป่าสาละแล้วก็ต่อมาเจริญรุ่งเรืองมาแล้วก็ สมัยพระเจ้าโศกมหาราชได้เดินทางมา ได้ปักเสาไว้เขียนอักษรพรหมมีไว้ที่ว่าพระราชานามว่า พระเจ้าปิยทัสสะคือพระเจ้า โศกมหาราชนั้นได้เดินทางมา แล้วก็มาปักเสาไว้อันนี้เป็นเครื่องยืนยันและบนเสาหัวเสาก็จะเป็น สิ่งที่มีรูปม้านะครับแล้วก็ได้ ทุกวันนี้ก็หัวม้าก็ลงมาข้างล่างแล้วเป็นสัญลักษณ์ของการออกบวช ดังนั้นลุมพินีก็มีความเป็นวัดเป็นแล้วก็มีหลวงพ่อสักยะ หรือว่าเป็นวงศ์ตระกูลที่ดูแลพุทธศาสนาก็ได้มาสร้างวัด ไว้อยู่ข้างๆวัดไทย ข้าง ลุมพินีวันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น สถานที่หนึ่งสถานที่สำคัญที่ เราควรที่จะไปกราบไปบูชา ในสถานที่ ลูกผู้ดีลูกที่ดีเกิดมาไม่เคยทำพ่อแม่เสียใจเราไปกราบสถานที่ พี่สอนน้องให้ข้ามพ้งแห่งวัฏสงสารเราไปกราบที่พระศาสดาจารย์เราทั้งหลาย เรายังทั้งหลายไม่ให้ตกหล่มจมอบายเรากตัญญูต่อบิดามารดาบุตรธิดาจะว่านอนสอนง่ายเรากตัญญูต่อแผ่นดินถิ่นเกิดกาย เราจะไม่วุ่นวายในชีวิตเรากตัญญูต่อบุพการีก็จะโชคดีตลอดกาล ดังนั้นการที่เราไปกตัญญูต่อพระรัตนตรัยเราก็จะไม่ตกหล่มจมอบาย เป็นเหตุผลสิ่งที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มา เกิดถิ่นกาย ที่ลุมพินีวันนี้แล้วก็ไปเกิดถิ่นธรรมที่ พุทธคยาคือสถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่พุทธคยา ศรีสังเวชนี้เป็นสถานที่ที่เราควรที่จะไปกราบไปไหว้ตามพระไตรปิฎก ที่พระองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่10ว่ากุลบุตรใดระลึกถึงเราตถาคตให้เดินทางมายังสถานที่สี่ตำบล คือสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงธรรมและสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน มา